ก็อยากจะคุยถึงเรื่องระบบของการคีย์ข้อมูลจปฐนะคะ เป็นอะไรที่มันทำแล้วมันช้านะคะ มันไม่ มันไม่รันกัน บางทีทำแล้วมัน มันส่งไม่ไปเนาะ มันช้าเกินไปนะคะ และบาง
มันถามว่ามีแค่ระบบมันเหมือนหมุนเฉยๆเขาล่มพอเวลาแบบจัดเก็บพร้อมๆกันหลายๆคนเนี้ยมันก็จะมีปัญหาแค่นั้นนะคะ
พอเราจะบันทึกหนึ่งครัวเรือนปุ๊บระบบติ้วติ้วไปแล้วบางทีบางทีเราออกตามบ้านคนอย่างเงี้ย ไปถึงบ้านคนแล้วระบบยังไม่ให้เราเลยอ่ะ
จะมีเวลาถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปไปแล้วเราเอามาโหลดในแอปใช่ไหมคะละติจูดอ่ะมันไม่ค่อยตรง
มีที่หนูทำเสร็จก่อนใช่ป่ะแล้วระบบอ่ะมาเปลี่ยนทีหลังก็ต้องมาแก้อีกไง
เกี่ยวกับที่คำถามเรื่องบ้านนี้มีผู้สูงอายุไหมนะอันพอไปถึงเวลาตอนบันทึกจริงอะมันเป็นติดตรงข้อเนี้ยว่าต้องแก้ไขข้อมูลว่าข้อมูลผิด
มันจะเป็นเกือบ
ทุกหลักครัว
ทุกหลังคาเรือนค่ะ
น่าจะมีให้กรอกพวกแบบว่าเหมือนแบบเหมือนยังข้อไหนนะแบบให้กรอกหมายเหตุบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ใช่แบบว่าให้ติ๊กอย่างเดียวเลยอย่างนั้นนะบางทีบางบ้านมันก็มีหมายเหตุ
ก็อยากให้ช่วยแก้ไขในเรื่องของระบบการการคีย์ข้อมูลให้มันเร็วไปกว่านี้นะคะ
ก็พอใจค่ะ แต่ว่ามันจะช้าอีตรงที่แบบว่าอีตอน โหลดเข้า <laughs> อีตอนเข้าแล้วมันเด้งออก ค่ะ
แต่ทำบอกว่าขอทำในกระดาษได้ไหมมันจะเร็วกว่า เนื่องจากเวลาเราคีย์อย่างเงี้ยคีย์ไประบบช้าไปเด้งไปอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เราทำงานช้า
ว่าไม่ได้
ไม่เยอะ
ไม่เยอะเกินไปไหวได้อยู่
พอได้แต่อย่าเยอะกว่านี้